มาที่ประเภทค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับไหนนะครับ กกต. ก็จะกกต.จังหวัดโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการกำหนด เพดานเงินค่าใช้จ่าย บางคนผู้สมัครโทรมาหาผมเด้สทนี่ล่ะ อันท่านผอ.ว่าซั่น อันผมลงสมัครแล้ว ผมจะเอาหลักฐานยังเนี่ยไปเบิกเงินจากกกต.ว่าซั่น มีคนเข้าใจว่า เงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนั้นสามารถมาเบิกกับกกต.ได้พะนะ บ่แม่นสนอก คำว่าค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งกกต.จังหวัดเป็นคนประกาศนั้นความหมายคือ กฎหมายให้อำนาจผู้อำนวยการการเลือกตั้งแต่ละจังหวัดที่จะประกาศเพดานจำนวนเงินค่าใช้จ่ายให้อำนาจ นะครับเพื่ออะไรเขาถึงให้อำนาจที่ให้อำนาจเพราะว่า ในการเลือกตั้งนั้นเจตนารมณ์คือ การลงสนามแข่ง ทุกคนต้องมีความเสมอภาคกัน ยากดีมีจน ก็ขอให้ใช้จ่ายเงินไม่เกินจำนวนเงินที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประกาศกำหนดนั่นคือเจตนารมณ์ ฉะนั้นเงินนั่นคือเงินของผู้สมัคร ไม่ใช่เงินหลวง โปรดเข้าใจมีหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ นะครับเป็นเงินของผู้สมัครส่วนท่านจะได้มาจากใครไปขอลูกขอเมียก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับฉะนั้นเงินที่จะใช้จ่ายได้คืออะไรบ้าง มีดังนี้ครับ ใช้จ่ายในการค่าสมัครนะครับไม่ว่าจะใบรับรองแพทย์อะไรต่างๆนี้ ท่านออกได้นะครับ ค่าจ้างแรงงาน ค่าแจกจ้างคนไปแจกแผ่นพับใบปลิวจ้างผู้ช่วยหาเสียงพวกนี้ออกได้หมดนะครับการจัดเวทีปราศัยพวกนี้นะครับจ้างแรงงานอื่นๆจ้างคนไปติดป้ายหาเสียงให้ก็จ้างได้นะครับ ค่าจ้างทำของเช่น ทำเสื้อ ทำหมวกให้แก่หัวคะแนน นะครับให้หัวคะแนนไปเดินหาเสียงก็ต้องมีเสื้อทีมสวยๆหน่อยนะครับ ค่าโฆษณาตามสื่อต่างๆนะครับผู้สมัครการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นสามารถไปโฆษณาทางสถานีวิทยุ ทีวี นะครับได้นะครับไปว่าจ้างสถานีวิทยุเคเบิลทีวีออกประชาสัมพันธ์หาเสียงให้กับตนเองได้คิดเป็นค่าใช้จ่าย นะครับ การจัดทำป้ายต่างๆสิ่งพิมพ์ต่างๆอันนี้ท่านรู้นะครับไม่มีปัญหาการทำสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่น YouTube นะครับ โซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันอีเมลเว็บไซต์ มีหลายท่านสงสัยว่าเวลาหาเสียงเขากกต.ให้บอกว่าหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ได้คำว่าอิเล็กทรอนิกส์ความหมายนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียทีนี้คำว่าโซเชียลมีเดียคืออะไร เพราะทำไมไม่มีคำว่า Facebook ทำไมไม่มีคำว่า Line เลยเราคุ้นแต่คำว่า Facebook กับคำว่า Line คำว่า Facebook กับคำว่า Line จะอยู่ในความหมายของคำว่าโซเชียลมีเดียครับ ฉะนั้นเวลาผู้สมัครบางคนก็ถามว่าเอ้า จะหาเสียงทางเฟซทางไลน์ได้บ่ครับเพราะว่าในระเบียบเขียนเฉพาะว่าโซเชียลมีเดีย นั่นแหละครับอันเดียวกันครับ ฉะนั้นผู้สมัครสามารถหาเสียงทางโซเชียลมีเดียได้ นะครับโซเชียลมีเดียก็คือ Facebook Line ต่างๆได้ คำถามต่อไปว่าแล้วชาวบ้าน ทั่วๆไป นะครับนิยมชมชอบผู้สมัคร จะสามารถโพสต์ Facebook โพสต์ LINE สนับสนุนผู้สมัครหรือว่าแชร์ของผู้สมัครได้ไหมได้ ท่านทำได้นะครับ ถ้าท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ เน้นตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่าคุณครูกศนแล้วจะไปโพสต์สนับสนุนผู้สมัครมาไม่ได้ ประชาชนคนทั่วไปที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถโพสต์ Facebook โพสต์ LINE สนับสนุนผู้สมัครใครก็ได้ที่ตัวเองนิยมชมชอบ แต่มีข้อแม้นิดนึง ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน 5,000 บาท มันสิมีบ่ล่ะ ก็ไม่แน่ถ้านิยมชมชอบคนนี้ก็เลยไปว่าจ้างทีมทำคลิปวิดีโอ ไปโปรโมททาง Facebook นะถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน 5,000 บาทให้เป็นหน้าที่ของชาวบ้าน จะต้องแจ้งให้ผู้สมัครทราบ นี่มีเงื่อนไขแค่นี้ ฉะนั้นชาวบ้านจึงสามารถโพสต์ช่วยผู้ช่วยหาเสียงโพสต์ได้ตลอดเลยครับเชียร์ใครโพสต์ได้เลยนะครับเชียร์ได้โพสต์ได้ นะครับแต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน 5,000 บาทก็แจ้งให้ผู้สมัครทราบ เมื่อผู้สมัครทราบแล้ว เป็นหน้าที่ของผู้สมัครต้องแจ้งผู้อำนวยการการตั้งประจำจังหวัดทราบ มันก็เป็นทอดต่อมาเมื่อผู้สมัครทราบแล้วไม่คัดค้านก็ให้คิดเป็นค่าใช้จ่ายเวลายื่นบัญชีรายรับรายจ่าย แต่ไม่จำเป็นต้องเอาเงินส่วนตัวไปให้ชาวบ้านเพราะชาวบ้านทำให้ฟรีแต่ในทางบัญชีต้องคิดเป็นค่าใช้จ่าย นี่คือเงื่อนไข นิดเดียวชาวบ้านครับนิดเดียว ก็ นอกนั้นก็โพสต์ได้เลย โพสต์ระบุตัวตนของผู้โพสต์สนับสนุนผู้สมัครได้เต็มที่โดยไม่ต้องมาแจ้งรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงต่อกกต.นี่คือกรณีหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ นอกจากนั้นก็มีวัสดุ อื่นๆนะครับเกี่ยวกับการหาเสียงการเช่าสถานที่เวทีปราศัยหาเสียงพวกนี้ทำได้หมดนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางผู้สมัครต่างๆหัวคะแนนเดินทางอย่างนี้ได้ค่าสาธารณูปโภคค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียงผู้ช่วยหาเสียงก็วันละ320 บาทสำหรับร้อยเอ็ดนะครับค่าแรงขั้นต่ำคิดกันเป็นอย่างนี้นะครับค่าเลี้ยงน้ำเลี้ยงเครื่องดื่มเลี้ยงอาหารผู้สมัครเลี้ยงหัวคะแนนได้คำว่าหัวคะแนนคือผู้ช่วยหาเสียงครับเพราะว่าหัวคะแนนสมัยใหม่นั้นต้องว่ากันบนโต๊ะต้องแจ้งรายชื่อให้กกต.จังหวัดทราบ หัวคะแนนสมัยโบราณนะครับปกปิดไว้ไม่อยากให้รู้แต่ทุกวันนี้ต้องมากางกันบนโต๊ะเลยใครเป็นหัวคะแนนบอกมาเขาเรียกว่าสมัยใหม่เขาเรียกว่าผู้ช่วยหาเสียงเลี้ยงอาหารได้ให้ค่าตอบแทนได้ นะครับหาเสื้อผ้าให้ใส่เท่ๆได้ ครับเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มมีข้อแม้นะฮะคำว่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนั้นนะครับ เลี้ยงได้เฉพาะ น้ำหวานโค้กกาแฟ แต่อย่าให้มีพวกแอลกอฮอล์ นะครับคำว่าเครื่องดื่มยกเว้นแอลกอฮอล์นะครับ และนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับ ระยะเวลาในการหาเสียงครับท่านมาดูนิดนึง พัฒนาการต่อไปนี้การเมืองท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เดิมทีนักการเมืองท้องถิ่นหรือระดับชาติที่อยู่ในพื้นที่ เวลาชาวบ้านมีงานบุญงานบวชงานประเพณี นะครับ ชาวบ้านก็จะไปขอซองผ้าป่านะครับซองผ้าป่า ไปขอซอง ไปขอน้ำแข็ง นะครับแต่ท่านที่เคารพครับต่อไปนี้ท่านลองจับตามองพัฒนาการการเมืองใหม่จากกฎหมายระเบียบตัวนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงครับ แทนที่นักการเมืองจะให้ เงิน ไปช่วยงานบุญงานบวชเขาจะไม่กล้า ถ้าเป็นการเลือกตั้งกรณีครบวาระครับห้ามไว้ตั้งแต่180 วัน ก่อนครบวาระไปจนถึงวันเลือกตั้ง ดังนั้นถ้ามีงานบุญงานบวชงานประเพณีงานเอาเสาลงหลุม งานเอาเสาลงหลุมงานอย่างนี้ ในยินแต่ก็เจ้าเบา งานเอาเสาลงหลุม อันนั้นแหละเนาะเอางานเอาเสาลงหลุม สมัยก่อนไปขอซองจากนักการเมืองขอน้ำแข็งต่อไปนี้นักการเมืองจะไม่กล้า แต่เขาจะไปร่วมงานได้ไหมได้แล้วเขาใส่ซองให้ไหมเขาไม่กล้าใส่ซองแต่เขาจะกินฟรี นี่คือพัฒนาการใหม่ที่จะเกิดขึ้น180 วัน6 เดือนครับ กว่าจะเลือกตั้ง อีกไปอีก3 เดือน9ประมาณ8 เดือน9 เดือนนี่คือสิ่งที่นักการเมืองเขาจะระมัดระวังแล้วท่านก็อย่าไปขอเขาเขาไม่กล้าให้ อันนี้คือ ให้ตามประเพณีนะครับเนี่ยที่เขาห้ามคือการให้ตามประเพณีใส่ซองงานบุญงานบวชงานเอาเสาลงหลุมนี่คือตามประเพณีนะครับไม่รวมถึงการซื้อเสียงอันนั้นต่างหากแยกกันต่างหากอันนี้คือการให้ตามประเพณีถ้าให้ในลักษณะที่เป็นการให้ตามประเพณีเขาห้าม180วัน ไปจนถึงครบวาระไปเรื่อยๆฉะนั้นนักการเมืองไปงานร่วมงานท่านได้ไหมได้แต่เขาไม่กล้าใส่ซอง นั่นคือพัฒนาการใหม่ใครจะดูแลนักการเมืองพี่น้องประชาชนจะเป็นคนดูแล นะครับจะเป็นคนดูแลอันนี้คือสิ่งที่ พัฒนาการนะครับถ้ากรณีครบวาระแต่ในการเลือกตั้งเทศบาลครั้งนี้ก็จะเริ่มห้ามเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเขาเริ่มห้ามคือวันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับพัฒนาการนี้ก็จะเปลี่ยนไป